สวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องเดฟอัครพลกองโพชัยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง ประวัติหลวงพ่อพระลับนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยโบราณนะครับ ผมก็ได้ยินประวัติมาคร่าวๆนะครับ ผมอยู่อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครก็ห่างจากขอนแก่นไปไม่ไกลนะครับ ก็ใกล้ๆอยู่ แต่ถ้ามีโอกาสผมอาจจะได้ไป แต่ถ้าไม่มีโอกาสไม่เป็นไรครับ ขอแค่ให้ท่านผู้ชมฟังประวัติและเรื่องราว ผมก็จะยกภาพมาให้ดูนะครับ มา ถ้าใครชอบฟังเรื่องราวของช่องผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าใครอยากดูประวัติแบบถ้าผมพลาดหรือผิดอะไรตรงไหน ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ อันที่เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินสามารถกดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีประวัติของคนอื่นนะครับ หลวงพ่อพระลับนะครับ ผมจะพูดพุทธลักษณะของหลวงพ่อพระลับนะครับ หน้าตักกว้าง 11 นิ้ว สูง 29 นิ้ว พระพักตร์รูปไข่ พระนาราชกว้าง พระขนกโก่ง พระเนตรเรียว พระเนตรเหลือบมองต่ำ พระนาสิกสันปลายแหลม พระเกศาเล็กแหลม พระเกศมาลาใหญ่ รัศมีเป็นเปลว ประทับในแท่นกลีบบัว คว่ำและหงาย จีวรห่มเฉียง เปิดพระอังสาขวา องค์พระจะเอนไปด้านหลังเล็กน้อย หล่อด้วยสำริดทั้งองค์และฐานนะครับ มาผมจะเล่าประวัติของหลวงพ่อพระลับนะครับ แต่เดิมหลวงพ่อพระลับไม่ได้ชื่อว่าหลวงพ่อพระลับนะครับ แต่เดิมชื่อว่าพระศรีสัตนาคณหุตชาวบ้านเรียกอย่างนี้นะครับ พระศรีสัตนาคณหุตเล่าไว้ว่า เมื่อพุทธศักราช 1117 นั้นได้เป็นอิสระออกจากเขมร และได้สถาปนานครหลวงเวียงจันทน์ขึ้น โดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช พระเจ้าชัยเชษฐา พระองค์อยากได้สมัครพรรคพวกไว้ต่อสู้กับเขมร และพระองค์อยากสถาปนาให้อาณาจักรล้านช้างขยายกว้าง หรือเขาเรียกว่าขยายอาณาเขต พระองค์คิดว่าแถวอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์นั้น แถวบ้านเรานะครับ นับถือศาสนาพุทธศาสนา นับถือกายมหานิยานนะครับ พระองค์จึงเอาทางพระพุทธศาสนาเป็นสื่อสัมพันธ์ คือได้สร้างพระพุทธรูป เพื่อแจกจ่ายให้เจ้าเมืองต่างๆ เมื่อถึงสมัยเมืองกรุงธนบุรี ยังเป็นคู่อริกับนครหลวงเวียงจันทน์ เจ้าเมืองกรุงธนบุรีได้ส่งเจ้ามหากษัตริย์ศึก ไปตีเมืองเวียงจันทน์ เมื่อเมืองเวียงจันทน์แตก สมเด็จเจ้ามหากษัตริย์ศึกได้จัดการปกครองเสียใหม่ แล้วเจ้ามหากษัตริย์ศึกได้อัญเชิญพระแก้วมรกต พระบาง พระศุกร์ พระเสริม พระไสย เส้นทางที่พระเจ้ามหากษัตริย์ศึกที่จะยกทัพกลับเข้ากรุงธนบุรีต้องผ่านเส้นหนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น และนครราชสีมา เมื่อเจ้าเมืองจำปาสักจึงแจ้งไปให้ท้าวสักผู้เป็นหลานให้เก็บพระศรีสัตนาคนหุตไว้อย่างมิดชิด โดยก่อเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระศรีสัตนาคนหุตไว้ แล้วเก็บให้เป็นความลับ ต่อมาเจดีย์พังทลายลง ชาวบ้านชาวเมืองก็ได้เห็นพระศรีสัตนาคนหุตอีกครั้ง จึงได้อัญเชิญพระศรีสัตนาคนหุตออกจากองค์พระเจดีย์แล้วไปเก็บรักษาไว้ให้ดีในวัด ต่อมาชาวบ้านจึงเรียกหลวงพ่อพระศรีสัตนาคนหุตว่า หลวงพ่อพระลับ เพราะเก็บซ่อนไว้อย่างเป็นความลับมานาน พระลับมีอายุกว่า 500 กว่าปีนะครับ ชาวบ้านชาวเมืองก็ศรัทธาหลวงพ่อพระลับ เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณที่ศักดิ์สิทธิ์ เคารพบูชามานานแล้วนะครับ ปัจจุบันก็เก็บรักษาไว้ที่ปลอดภัยนะครับ จะอัญเชิญหลวงพ่อมาออกมาข้างนอกก็ประจำปีนะครับ ทุกปีนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นนะครับ สนุกไหมครับกับประวัติหลวงพ่อพระลับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ